คุณจุนซูครับได้ชื่อว่าเป็นดาวเด่นแห่งละครเวทีเลยก็ว่าได้ ละครเวทีเรื่องล่าสุดครับก็คือแดร็กคูล่าที่เพิ่งจบไปนะครับ ซึ่งแต่ละบทบาทที่ได้รับเนี่ยนะฮะต้องบอกว่าหวือหวามากๆ มีวิธีการเลือกบทบาทแต่ละบทบาทอย่างไรครับ
준수 씨는 뮤지컬의 별이다라고 이제 팬분들이 많이 그렇게 부르고 있는데요. 이제 드라큘라를 촬영을 하시면서 이제 그 전에도 많은 역할을 많이 하셨었는데 그 드- 역할을 고르실 때 어떻게 선택을 하시나요?
네, 음, <clears throat> 네, 뭐 지금까지 되게 다양한 역할을 많이 했었는데 가장 저에게 어, 선택을 할 때 가장 큰 비중을 차지하는 건 음악인 것 같아요. 그 중에서 한 곡이라도 제가 정말 마음껏 정말 너무나 좋아하는 곡이 제가 부르고 싶은 곡이 없으면 어, 안 되고요. 그런 곡이 있으면 음악에 가장 큰 비중을 두고 선택하는 것 같습니다.
ตอนที่เขาเลือกบทบาทเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยในละคร musical เนี่ย
ครับ
มีเพลงไหนที่เขาชอบหรือเปล่า ถ้ามีเพลงใดเพลงหนึ่งที่เขาชอบเนี่ยเขาก็ตัดสินใจเลยว่าเขาจะเล่น
อ๋อ
ใช่ถ้าไม่มีนี่คือเขาคงต้องกลับไปคิดใหม่เพราะว่าเขาเป็นคนที่ชอบร้องเพลงบนเวที
ครับ ครับ นะฮะแล้วถ้าเกิดมีโอกาสให้เพื่อนสองท่านครับ ทั้งคุณแจจุงและคุณยูชอนเนี่ย มีโอกาสเล่นละครเวทีเรื่องนี้ด้วย อยากจะให้รับบทบาทเป็นใครครับ และเพราะอะไรครับ
재중 씨하고 유천 씨 중에서 만약에 드라큘라 역할을 고른다면은 두 분 중에 어떤 분이 드라큘라의 역할이 가장 잘 어울릴 거라고 생각하세요?
아 근데 둘 다 잘 어울릴 것 같아요. 왜냐면 그 약간 그런 드라큘라의 정말 드라큘라스러운 약간 흡혈하는 그런 약간 그런 미는 재중 형이 잘 살릴 것 같고 또 약간 거기에 사랑 이야기가 또 나오거든요. 그런 또 애절한 사랑 이야기는 또 유천이가 잘 살릴 것 같고.
คือในละครหนังของดราคูล่าเนี่ยคือเขาอยากจะเลือกของเจจุงนะคะให้เป็นดราคูล่าดีกว่า
ครับ
เพราะว่าหน้าตาหรือว่าความเขี้ยวบนใบหน้าอะไรอย่างเงี้ยมันเหมาะกับดราคูล่ามากกว่า
ครับ อ๋อ
และในบทบาทเนี่ยมีคนที่แบบว่ารักกันน้อยๆเป็นคนที่แบบเป็นฝั่งที่เขารัก
อ๋อ ครับ
คือเข้ากับยูชอนมากกว่าเป็นคนที่ได้เลือกให้
อ๋อ นะฮะ น่ารักมากๆเลยนะครับ มิตรภาพของ JYJ ครับเรียกว่าทั้งสามท่านน่ารักกันมากนะฮะก็รักกันมายาวนานถึง สิบ ปีแล้วนะครับอยากจะถามทีละคนนะครับว่ามีอะไรที่อยากจะบอกกับเพื่อนของเราหรือเปล่าครับที่ยังไม่เคยบอกเลยนะฮะ
지금까지 JYJ 멤버분들이 거의 십 년에 대한 우정을 가지고 계시는데요. 서로 같이 계시면서 말을 많이 하시겠지만 마음에 담아둔 얘기나 서로 못 해본 얘기가 있으면 말씀해 주세요.
그런 얘기가 만약에 있다면 지금 이 자리에서 좀 얘기하기가 힘들 것 같아요.
ถ้าเกิดว่ามีคำพูดที่เขาอยากจะคุยกับเพื่อนๆที่ไม่เคยคุยมาก่อนเนี่ย ถ้าจะให้บุพูดบนเวทีนี้เนี่ยคงจะยาก อยากจะคุยเป็นส่วนตัวมากกว่านะคะ
อ๋อ เพราะฉะนั้นก็เราไม่มีสิทธิ์รู้นะครับผม แค่นั้นเองนะฮะคำถามต่อมาครับ แฟนๆเนี่ยนะครับเขาบอกว่าเขาสงสารนะฮะคุณจุนซูมาก เวลาที่ต้องสัมภาษณ์บนเวที เพราะว่าจะโดนทั้งสองท่านเนี้ยแกล้งตลอดเวลานะฮะจริงหรือเปล่าครับคุณจุนซูครับ
인터뷰 하실 때 친구분들이 준수 씨를 잘 놀린다고 하는데 사실인가요?
그러니까 사실이냐고요? 어, 근데 좀 자연스럽게 예전부터 십 년 전부터 그랬던 것 같고요. 저도 이제 뭔가 안 놀려주면 섭섭해요.
เขาบอกว่าเป็นอย่างนี้มาสิบปีแล้วล่ะเขาชินกับเพื่อนๆที่เขาแหย่เขาแล้วตอนที่สัมภาษณ์นะคะแต่ถ้าเกิดว่าตอนนี้ถ้าเกิดเขาไม่แหย่เล่นแล้วเนี่ยมันจะไม่สนุกละ
อ่า อ๋อ
คืออยากให้เพื่อนๆแหย่ยังสนุกกว่า
นะครับเพราะฉะนั้นก็ให้เพื่อนๆแหย่ต่อไป เพราะน้องๆก็อาจจะชอบก็ได้นะครับคำถามต่อมาครับ ไม่ได้เจอกันนานแบบนี้ สาม ปีในการที่จะกลับมาพร้อมกันในประเทศไทยแบบนี้ อัปเดตภาษาไทยกันหน่อยดีกว่า ว่าแต่ละท่านพูดอะไรได้บ้าง
오랜만에 태국을 방문을 해주셨는데 다들 태국어는 기억을 하시겠죠?
นะฮะ
태국말 한마디씩 부탁드리겠습니다.
ยิ้มกุ้มกิ่มมาก
아, 마크라.
어, 어, ชนแก้ว
เออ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 
ถูกต้องค่ะเฮียถูกแล้วค่ะ
ถูกครับ แต่พอชนแก้วเสร็จแล้วมันต้องออกเสียงบอกว่า ชนเสร็จแล้วก็บอกว่าหมดแก้วครับ
ชนแก้ว는 건배고요. หมดแก้ว는 원샷.
ครับ ครับ หมดแก้วนี่คือเกลี้ยงเลยครับผม อ่า หมดแก้วนะฮะ หมดแก้ว เออคุณบีชอนครับ ฮะ
띵동
ติงติงตอง อันนี้บอกน้องๆเหรอครับ
팬분들에게 띵동이라고 말씀하신 건가요?
아니요. 왜, 왜 띵동?
ไม่ติงตอง ไม่ติง เหรออ๋อนะฮะก็เรียกว่าเยอะเลยมีอีกไหมฮะมีอีกไหมฮะแต่ละท่านมีอีกไหมฮะ
또 기억하시는 거 있으신가요?
알로이
เอาร้อย
그리고 어, 아, 어, 그 형한테는 예를 들면 앞에 피를 붙이고 동생은 너, 어, 그
เขาเรียนรู้คำว่าพี่กับน้องนะคะพี่ก็จะใช้กับคนที่อายุมากกว่าแต่น้องก็จะใช้กับคนที่อายุน้อยกว่า
อ๋อ ครับ
เขาเพิ่งได้เรียนรู้มาวันนี้นะคะ
อ๋อ ครับนะฮะ <laughs> มีไหมฮะคุณคุณเซียครับมีไหมครับรักนะจุ๊บจุ๊บเหรอรักนะจุ๊บจุ๊บนะเออรักนะจุ๊บจุ๊บ รักนะจุ๊บจุ๊บเออรักนะจุ๊บจุ๊บนะฮะคุณยูชอนมีอีกไหมครับคุณยูชอนมีไหมฮะ <laughs> ไม่มีแล้วนะครับผมคำถามต่อมาครับ JYJ ครับก็ได้รับแต่งตั้งนะครับให้เป็นทูตกิตติมศักดิ์นะฮะของกีฬาอินชอนเอเชียนเกมนะครับที่ตอนนี้กำลังเกิดขึ้นที่ประเทศเกาหลีใต้ด้วยนะครับแล้วก็จะร้องเพลงครับ Only One นะเพลงประจำการแข่งขันครั้งนี้ตอนช่วงพิธีเปิดนะครับอยากถามว่ารู้สึกไงบ้างครับ
이번 아시아게임 홍보대사 제와이제이가 무대에서 Only One이라는 대표 노래를 부르게 되었는데요. 소감 말씀 부탁드리겠습니다.
네, 어, 그 아시아 또 아시아 전 아시아 그 많은 사람들이 또 즐겁게 즐길 수 있는 큰 축제에 저희가 어, 또, 또 대표해서 노래를 할 수 있고 또 대표하는 또 개막식에 또 올라가서 저희가 무대에 설 수 있었다는 게 어, 굉장히 행복했고요. 어, 이번 또 아시아 게임 그냥 어, 승부도 중요하지만 정말 많은 분들이 어, 경기를 보면서 어, 즐기고 또 서로를 더 알아갈 수 있는 또 좋은 어, 시간이 되었으면 좋겠습니다.
อาเซียนเกมครั้งนี้เป็นเทศกาลยิ่งใหญ่ของประเทศด้วยนะคะ แล้วก็เป็นเกียรติอย่างมากที่ได้เชิญไปร้องเพลงตัวแทนของอาเซียนเกมเอเชียนเกมด้วย
ครับ
แล้วอยากจะบอกกับนักกีฬาทุกคนด้วยว่าอยากให้แข่งขันกันด้วยแบบปลอดภัยด้วยนะคะแล้วของในประเทศก็คือมีสำคัญคือเวลาเล่นเกมเนี่ยความแข่งขันที่ชนะมันก็คือสำคัญเหมือนกันแต่ที่สำคัญที่สุดคือสุขภาพ
ครับ ครับ อ่า
อยากให้เล่นโดยปลอดภัยด้วย
นะครับถ้าสมมุตินะครับสมมุติให้ทั้งสามท่านเนี่ยเป็นนักกีฬาทีมชาติของเกาหลีใต้ลงแข่งขันในกีฬาเอเชียนเกมครั้งนี้แต่ละท่านคิดว่าตัวเองควรจะเป็นนักกีฬาประเภทใดครับเพราะอะไร
만 약 JYJ 멤버가 한국 대표팀 운동선수라면은 어 떤 운동을 선택하실 것 같으세요?
ครับ
어, 저는 어, 대한민국이 되게 양궁이 정말 뭐 세계 최고라고 하잖아요. 아무래도 양궁을 하고 싶네요.
ยิงธนูอ่าอยากยิงธนูนะครับ
ยิงธนูเป็นกีฬาตัวแทนของประเทศด้วย
ครับได้ครับคุณแจจุงครับ
어, 저는 펜싱. 네.
อ๋อ fencing เป็นมีดปลอมนะฮะโอเคครับคุณยูชอนครับ
저는 어, 준수와 재중이 형의 매니저를 하겠습니다.
เขาอยากจะเป็น manager ครับ manager
อ๋อคือเข้าใจแล้วเป็นผู้จัดการทีมให้กับแจจุงแล้วก็จุนซูใช่ไหมครับอ๋อ
예, 예, 예.
อ๋อก็คือดูแลตอนไปแข่งขันเดี๋ยวดูแลให้นะครับคุณยูชอนก็ไม่เหนื่อยเลยสิครับ
근데 정말 힘들지 않으시겠어요?
어, 굉장히 힘들겠죠. 굉장히 힘들 텐데 뭔가 그러니까 재중이 형이 재중이 형과 준수가 운동 국가대표 운동 선수라면은 제가 이제 뒷바라지를 좀 해주고. 네.
น่าจะเหนื่อยกว่านักกีฬาสองท่านนี้ด้วยซ้ำไป เพราะว่าเวลาพวกเขาวิ่งเนี่ยยูชอนจะเป็นคนที่ต้องเป็นคน
อ๋อ
take care เขา ซึ่งติดตามตัวเขาตลอด
อ๋อ
ซึ่งเหนื่อยยิ่งเห้นื่อยกว่าเหนื่อยกว่านักกีฬาสองคนอีก
โอ โอ้ ครับอันนั้นคือเล่นเสร็จก็พักนี่ต้องดูแลต่ออ๋อนะฮะมาถึงคำถามสุดท้ายครับเชื่อว่าน้องๆที่อยู่ตรงนี้เนี่ยก็คงอยากจะรู้เหมือนกันนะฮะคราวนี้ถามทั้งสามท่านเลยนะครับทั้งสามท่านคิดว่าสาวไทยสวยไหมครับ
이거는 태국에 오셨으면 항상 물어보는 질문인데요. 태국 여성분들은 아름다우신가요?
랑랑 쭈쭈.
เออรักนาจุ๊บจุ๊บ
정말 네, 어, 정말 아름다우세요. 되게 뭔가 이국적인 듯한 느낌이 들어서 너무 좋은 것 같아요.
ชอบคนไทยมากเวลายิ้มแล้วเนี่ยจะยิ้มสวยมากเลยนะคะแบบสวย
ไหนน้องๆยิ้มให้พี่เขาดูหน่อยสิอ๋อยิ้มเห็นฟันครบเลยนะฮะนี่เขายิ้มให้อยู่นะครับคุณจาจงนะครับฮะน้องๆยิ้มอ่ะยิ้มเร็วยิ้ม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 เร็วยิ้มอ่านะฮะแล้วคุณจาจงนะครับคิดว่าน้องๆน่ารักสวยไหมครับ
아, 여 성분들이 어떠냐고?
ครับ
<laughs> 아, <laughs> 아, 자, 이건 되게 창피해서 그러는데, 음, 참. 아, 제가 좀 물어보고 싶은 게 반대로 물어보고 싶은 게 있었는데, 태국 여성분들은 눈썹을 항상 그리고 다니시는 거예요? 아니면 원래 이렇게 짙으신 건가요?
อันนี้ไม่รู้ว่าจะถามได้หรือเปล่านะคะ
ครับ
คืออยากถามแฟนๆชาวไทยเนี่ยว่าผู้หญิงเนี่ยเวลาแต่งหน้าค่ะ คนไทยนี่คิ้วเข้มอยู่แล้วหรือ
อ่า
หรือว่า
ครับ
มันดู
เดี๋ยวผมตอบแทนน้องๆแล้วกัน คือคนไทยเนี่ยครับเขามีวิธีการทำคิ้วสี่มิติครับผม ครับ <laughs> เออ
아니, 왜냐면 제 주변에 그 여성분, 저희가 알던 제 누나가 많은데
ครับ
세수를 하고 나면 눈썹이 없어져 있, 있더라고요, 여자들은.
คือเขาไปเห็นพี่สาวเขาเวลาเขาลบเครื่องสำอางล้างหน้าเสร็จแล้วเนี่ยออกมาไม่มีคิ้วเลย
ครับ อ๋อ อ๋อ
아, 근데 태국 여성분들은 정말 백 명 백 다 눈썹이 굉장히 예쁘시더라고요.
ครับ
แต่พอมาเห็นแฟนคลับชาวไทยผู้หญิงทุกคนแล้วเนี่ยมีคิ้วกันทุกคน
ครับ อ่า เออ เออ คิ้วเข้ม
คิ้วสวยมาก
เออ คิ้วสวยมาก ต้องบอกนิดนึงครับ บอกว่านี่ทั้งหมดนี้คือพ่อแม่ให้มาเลยนะครับ
모든 분들의 눈썹은 엄마 아빠가 유 전으로 줬다고 합니다.
อ่า นะฮะ เออ นะครับ ต้องบอกนะฮะว่าพ่อแม่ให้มาจริง ให้ตังค์มาทำนะครับผม
돈을 줘서 성형수 술을 한 거라고 생각하 시면 될 것 같아요.
ครับผม ครับผมอ่า ครับ
그 아 니죠.
ผมล้อเล่น ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่
팬 분들이 아니라고.
그리고 태, 태국 분들 눈이 이쁘세요.
รัก
눈이 여자 여성
อ่า
แล้วอีกอย่างหนึ่งคนไทยผู้หญิงเนี่ยตาสวย
분.
อ่า
มาก
ไม่มีใครตรงนี้แต่งหน้าเลยครับ นะครับผม
화장하신 분이 아무도 없 으세요.
ครับ
아, 진짜로?
ครับ
จริงหรือเปล่าคะ
ล้าง ล้างหน้าเสร็จก็เหมือนเดิมครับผม
화장을 지우고 세수를 해도 눈은 정확히 잘 보인다고 합니다.
ล้างหน้าเสร็จเหมือนเดิม คิ้วมาอยู่นี่แล้วนะครับ นะฮะ อ้าว นะครับ แล้วคุณยูชอนล่ะครับผม คิดว่า
이거는 뭐 예전부터 생각했었던 건데요. 어, 그 어, 남성분은 캅이라고 그러고 여자는 카라고 하잖아요. 그 여성분들이 카라고 할 때 그 카 목소리가 너무 매력적인 것 같아요.
คำถามนี้ไม่ควรถามเลยเพราะว่าตอบได้แน่นอนอยู่แล้วว่าคนไทยเนี่ยเป็นคนที่น่ารักมากๆ เวลาผู้ชายพูดเนี่ยเขาจะจบท้ายด้วยครับ แต่ผู้หญิงจะจบท้ายด้วยค่ะ
ครับ
แต่คำว่าสำเนียงเวลาพูดค่ะเนี่ยเหมือนเป็นเสียงขี้อ้อนมาก
อ๋อ น้องๆน้องๆพี่คิวขอทีหนึ่งลองพูดว่า
ยูชอนค่ะ
พร้อมกันนะ เพราะว่าเขาบอกว่าสำเนียงของเราเราพูดปุ๊บมันจะอ้อนช่วยอ้อนเขาหน่อยพร้อมนะหนึ่งสองสาม เอออ้อนอ้อนเลยนะฮะอ้าวโอเคครับจบลงไปครับกับคำถามสุดท้ายครับแน่นอนนะวันนี้คืองานแถลงข่าวครับแต่คอนเสิร์ตจริงๆเราจะระเบิดความมันกันในวันพรุ่งนี้นะครับแต่วันนี้ครับเกิดขึ้นไม่ได้ครับถ้าเกิดขาดผู้ใหญ่ใจดีครับและวันนี้ครับผู้ใหญ่ของเราครับท่านผู้บริหารนะฮะก็เรียกได้ว่ามีของที่ระลึกนะครับที่จะมอบให้กับศิลปินของเราด้วยนะครับเดี๋ยวขอเชิญทุกท่านนะครับยืนขึ้นนิดหนึ่งนะครับ
네, 마지막으로
อ่า และในโอกาสนี้ครับผมขอเรียนเชิญครับคุณอรนุชครับเยี่ยมสมบัตินะครับขึ้นมอบของ ดอกไม้นะครับให้กับศิลปินของเราในวันนี้ครับนี่คือตัวแทนครับผู้บริหารครับจากอินอินเทอร์ไนท์ครับ ลำดับต่อมาครับขอเรียนเชิญครับคุณอรดาเกิดหงส์นะครับผู้ช่วยผู้จัดการทั่วไปครับศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์นะครับและขอเชิญครับคุณขวัญแก้วสิริจินดาครับผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมธุรกิจครับเซ็นทรัลพัฒนานะครับรวมไปถึงครับท่านสุดท้ายครับคุณรัตนันท์ศรีวรกุลครับกรรมการผู้บริหารครับจากร้านอาหารแอนไดแอนชาลีคาเฟ่พระรามสามนะครับขึ้นมอบช่อดอกไม้กับศิลปินของเราครับ JYJ ครับขอเรียนเชิญครับ นะครับมาแล้วครับเป็นเกียรติในการมอบช่อดอกไม้นะครับ เชิญครับ ครับ อ่าโอเคเลยครับแล้วต้องขอขอบคุณครับผู้บริหารของเราทุกๆท่านด้วยนะครับที่นี่คือผู้ใหญ่ใจดีที่ทำให้คอนเสิร์ตดีๆแบบนี้เกิดขึ้นได้ปรบมือให้กับผู้ใหญ่ใจดีหน่อยครับ สุดท้ายครับอยากให้สามหนุ่มครับ JYJ ครับพูดอะไรทิ้งท้ายกับแฟนๆก่อนที่จะไปเจอกันครับในคอนเสิร์ตยิ่งใหญ่นะฮะในวันพรุ่งนี้ครับ
네, 이제 마지막으로 태국 팬분들하고 기자분들께 내일 이제 팬미팅이 있으니까 초청 인사, 인사만 하고 끝내겠습니다.
어, 내일이 이제 드디어 저희 이번 JYJ 투어 아시아 투어의 마지막 피날레예요. 근데 그 피날레를 여기 계신 태국 팬 여러분들과 함께 할 수 있어서 너무나 영광스럽게 생각하고요. 내일 마지막의 그런 공연으로 여러분들과 함께 유종의 미를 거둘 수 있으면 좋겠고요. 내일 어, 정말 마지막인 것만큼 더 어, 힘을 내서 최선을 다하겠습니다. 예, 기대하겠습니다. 감사합니다.
ต้องขอขอบคุณแฟนๆทุกคนและก็ผู้ใหญ่
ครับ
Entertainment ด้วยนะคะที่ได้มีโอกาสให้เขามาเล่นแฟนมีตติ้งในประเทศไทยครั้งนี้ด้วย
ครับ
ที่มีความหมายพิเศษคืออย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะคะว่าประเทศไทยเป็นประเทศสุดท้ายในปี สองพันสิบสี่ ที่เขามาจัดแฟนมีตติ้งในในทัวร์เอเชียด้วยนะคะ ก็จะมีความหมายสำคัญมากพรุ่งนี้ทุกคนก็จะอยากให้ทุกคนมาเล่นสนุกสนานด้วยกันในงานแฟนมีตติ้งของเขา
ครับ
เขาได้เตรียม performance ที่ดี แล้วก็แข็งแรงให้กับแฟนๆแล้วพรุ่งนี้อย่าพลาดนะคะ
ครับ
แล้วก็อยากให้มากำลังใจให้กับเขาด้วยก็คืออยากให้แฟนๆมีความสุขด้วยกันในวันพรุ่งนี้ด้วยค่ะ
ครับ ครับ
ต้องขอขอบคุณด้วยนะคะ
ครับนะฮะคุณแจจุนครับเชิญครับ
네. 여러분 내일 봅시다.
เจอกันพรุ่งนี้นะคะ
อ่าอ่าน้องๆครับก่อนที่ไม่ต้องแปลให้เขาได้ยินนะครับผมก่อนที่จะถึงคนสุดท้ายคุณปาร์คยูชอนเรามีเตรียมอะไรมาหรือเปล่าพร้อมไหมอ่ะหนึ่งสองสามมาให้พี่เขาดูหน่อยสุดท้ายครับคุณยูชอนอยากจะพูดอะไรครับก่อนที่จะเจอน้องๆในวันพรุ่งนี้ครับ
네, 어, 어, 오랜만에 태국을 찾아왔는데 어, 이렇게 저희 반겨주셔서 너무 진심으로 감사드리고 어, 저희 JYJ 공연 내일 이모와 함께 만나서 어, 좋은 추억 만들 수 있으면 좋겠습니다. 오늘 이렇게 반겨주셔서 너무 진심으로 감사드립니다.
ขอบคุณทุกคนที่มาเยี่ยมเขาในวันแถลงข่าววันนี้ด้วยนะคะ
ครับ
และพรุ่งนี้ก็คือเป็นวันแฟนมีตติ้งแล้ว อยากให้ทุกคนมาเล่นสนุกสนานด้วยกัน แล้วก็มากำลังใจให้เขาด้วยนะคะ ขอบคุณแฟนๆทุกคนด้วยค่ะ
ครับวันนี้ผมรู้สึกเป็นเกียรติมากๆครับที่มีโอกาสได้ต้อนรับในงานแถลงข่าวของ JYJ นะครับแล้ววันนี้ก็ขอขอบคุณทั้งสามท่านมากๆครับคุณปาร์คยูชอนคิมแจจุนคิมจุนซู JYJ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับนะฮะและแน่นอนครับนี่เป็นแค่เพียงน้ำจิ้มครับในงานแถลงข่าวของเราที่เกิดขึ้นในวันนี้นะฮะโดยที่ E สิบ ครับ Present สองพันสิบสี่ ครับ JYJ Asia Tour Concert in Thailand The Return of the King นะครับก็แน่นอนนะครับทุกท่านครับคอนเสิร์ตจะเกิดขึ้นจริงๆในวันพรุ่งนี้นะครับใครที่ยังไม่มีบัตรนะครับสามารถหาซื้อบัตรได้ครับที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขานะครับบัตรมีหลากหลายราคาเลยนะครับก็ดูได้นะครับหรือจะโทรไปสอบถามก็ได้ครับที่ศูนย์สอง สองหกสอง สามสี่ห้าหกนะครับและพรุ่งนี้ครับขอให้น้องๆครับเตรียมสุขภาพร่างกายไปอย่างเต็มที่ไปเตรียมสนุกครับไปเตรียมกรี๊ดครับกับสามหนุ่ม JYJ นะครับวันนี้ครับต้องขอขอบคุณครับสปอนเซอร์ใจดีของเราทุกๆท่านครับท่านแรกครับขอบคุณครับเซ็นทรัลเวิลด์นะครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่ดีๆแบบนี้ในการจัดกิจกรรมครั้งนี้ครับขอบคุณครับเซ็นทรัลพัฒนานะครับผม และต้องขอขอบคุณครับบริษัทครับยูโรป้ามอเตอร์จำกัดครับผู้แทนจำหน่ายรถยนต์ บี เอ็ม ดับเบิลยู ในประเทศไทยอย่างเป็นทางการนะครับขอบคุณครับสถานีวิทยุครอบครัวข่าวครับสทรนะฮะ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหก เมกะเฮิรตซ์นะครับขอบคุณครับ The New เก้าสิบห้าจุดห้า Virgin Hits นะครับขอบคุณครับสิงห์คอร์ปอเรชั่นนะครับขอบคุณร้านอาหารแอนนาแอนชาลีคาเฟ่พระรามสาม